หัวเอธิโอเปียจะมาวิ่ง
แอฟริกา
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งมาแน่นอนหมื่นหนึ่งที่เขามาชิงรางวัลแน่นอนเคนยามาแน่นอน
เคนยา เป็นถ้าเป็นอินเตอร์นะพูดถึง
แต่อินเตอร์พอพอเคนยามาเนี่ยมันจะทำให้นักวิ่งที่เป็นนักวิ่งไทยจะไม่วิ่งกัน
เราห้ามต่างชาติ
อ่าเราก็เลยเราก็เลยลด ลด จำนวนลงมาก็คือที่หนึ่งจะได้ประมาณ สามพัน บาทอ่าที่สองนะภาพต่อไป อ่าความจริงแล้วมันจะสนุกสนานเฮฮา การวิ่งแบบน่ารักผู้หญิงก็วิ่งได้ชายก็วิ่งได้ไม่เอ่อแบ่งเป็นสี่รุ่น หนึ่งเอ่อชายอายุสี่สิบบวก ไว้ในนี้ยังไม่ค่อยมีอันนี้เล่าคร่าวๆสี่สิบบวก ครับสองก็ชายอายุสี่สิบลงมาครับ เราถ้าถ้าลงแข่งก็อาจจะได้เจอ แล้วก็สามก็เป็นหญิงสี่สิบบวกแล้วก็หญิงต่ำกว่าสี่สิบครับ แล้วก็จะมีพิเศษ ครับต่อไป อ่ะเป็นการวิ่งแฟนซี อ่าวิ่งแฟนซีนี่ก็จะมีรางวัลให้เหมือนกันตัดสินโดยอาจารย์
เนื่องเนื่องจากอะไรใช่ไหมเพราะว่าวันที่เราจัดมันตรงวันฮาโลวีน
อ่า
ผมว่าน่าจะมีหา ครับ ผมว่ามัน น่าจะใช่เนาะน่าจะใช่นะใช่
ใช่ใช่
ครับ
แรงแรงแรง
เเตรียมภาพ
วิ่งหมดแล้ว
วันวันฮาโลวีนก็ก็คือแต่แต่คนที่วิ่งแฟนซีเนี่ยเราก็ เราก็ไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องเอ่อ วิ่งครบสิบรอบอ่าอาจจะวิ่งสองรอบเพื่อโชว์ตัวรอบสนามสองรอบรอบหนึ่งประมาณสี่ร้อยเมตรครับสองรอบก็ก็แปดร้อยเมตรก็ เดินเดินวิ่งวิ่งเออเอ่ออย่างรูปที่เห็นก็จะมีของที่เป็นรูปปลูกกับรูปแรกของอันเนี้ยมันจะเป็นเขาจะโดเนทด้วย ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากเลยเขาเขาจะส่งชุดแล้วก็โดเนทสำหรับมี มีเพิ่มเติมเป็น วัดใจสำหรับคนที่วิ่งได้ยี่สิบเก้ารอบคือตรงกับปีเราจะมีของแถมเพิ่มให้อีกของรางวัลเพิ่มให้อีกแล้ว รางวัลที่หนึ่งคนที่วิ่งมากที่สุดก็คือ เอ่อเงินรางวัล สามพัน บาท รางวัลที่สอง สองพัน รางวัลที่สาม พันหนึ่งรางวัลที่สี่รางวัลที่สิบ เอ่อรางวัลละห้าร้อยก็เหมือนกับว่าค่าสมัครห้าร้อยบาท เอ่อสี่ร้อยบาทต่อคนเนี่ยก็มาเอาค่าสมัครกลับไป ครับ ประมาณนั้นส่วนเอ่อค่าสมัครสี่ร้อยบาทจะมีเสื้อ มีเอ่อมีเสื้อให้ครับ ส่วนเหรียญเนี่ยเขาต้องวิ่งให้ได้ก่อนถึงจะจะจะได้แล้วก็ แล้วก็มีบัตร วี ไอ พี ของสำหรับศิษย์เก่ารุ่นหนึ่งรุ่นห้าแล้วก็อาจารย์อาจจะ ราคาสูงนิดนึง ครับ เพื่อโดเนทให้คณะ นะ แล้วก็ ในงาน อันนี้อันนี้ภาพมันเก่าไม่มีภาพอัปเดตใน Google ของมหาลัยเลยซึ่งตอนนี้มันเป็นเป็นถนนยาง เรียบแล้ววิ่งได้ดีมากผมไปเทสวิ่งแล้ว ก็ เอ่อสิบรอบเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ก็เสร็จ ครับเอ่อตัวเนี้ย ผมอยากจะฝากงาน ใครก็ได้ฝากรับผิดชอบงานนิดนึง ผมอยากได้ layout พื้นที่ ครับ ใครสามารถวัดพื้นที่ให้ผมได้บ้าง
วัดตัวสนาม
วัดวัดตัวสนามวัดพื้นที่วัดพื้นที่ข้างๆ
เนี่ย
นะ ผมอยากได้อยากได้ layout ของของตัวอาจารย์ ครับแล้วก็ขนาด ก็จะรู้ว่าจุได้ขนาดไหนแล้วก็แล้วก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ผมกำลังคิดว่าผมจะใช้อัฒจันทร์เนี้ย stadium ในการ เอ่อจัดคอนเสิร์ตคนนี้คือเวลาเวลาคนคนดนตรีเล่นเล่นตรงนี้เพื่อจะให้กระจายเสียง เราจะประหยัดเรื่องของเครื่องเสียงน้อยลงอาจจะแบบ เอ่อคอนเซ็ปต์อาจจะเป็นแบบพักแจมก็คือเอากีตาร์มาเองแล้วก็มาเสียบ amp เสียบปลั๊กที่นี่แล้วก็ jam free jam มันได้เลยครับขนาดของเลน ครับขนาดของสนามแล้วก็ขนาดพื้นที่โดยรอบ เนี่ยฮะทั้งหมด ครับ ได้ไหม
อันนี้
เข้าใจว่าไม่เข้าใจ
ไม่อันอันนี้นะนักศึกษาไม่อาจจะไปที่ฝ่ายอาคารไปหาอาจารย์เอกชัยเขามีผังของสนาม คือจะดูแลเรื่องเรื่องสถานที่ผมว่าเขามีตัวเลขพวกนี้อยู่นะ ลองไปดูที่ฝ่ายอาคารหาอาจารย์เอกชัยอ่ะ
ครับ แล้วแล้วถ้าวัดเพิ่มได้ก็วัดมาละเอียดหน่อยก็ดีครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มาวางผังเพราะว่าตอนนี้ตัวงาน เราจะมีงาน Art Market อยู่ในงานนี้ด้วย Art Market เนี่ยเราจะจัดอยู่บริเวณด้านข้าง สองข้างณณตอนนี้จะจัดอยู่แค่ตรงนี้ก่อนแต่ถ้าสมมติว่าคนสนใจมากเราก็จะจัดเพิ่มมากขึ้น ต่อไป อ่ะ งาน Art Market เราจะเป็น เป็น feel แบบง่ายๆปาร์ตี้แบบ เอ่อ จัดบูธที่ง่ายแต่ต้อง create มาด้วยตัวเองฮะเอ่อเรา เราจะให้พื้นที่เปล่าและฟรี สำหรับผู้ที่จะจัดงานรายได้เอากลับไปเลย ครับแต่ถ้าสมมติว่าขายดีก็ donate ให้กับคณะนิดนึงครับแล้วก็เออต้องบอกไว้นิดนึงว่างานนี้ไม่มีเหล้า ครับเป็นงานใสๆนะ ครับแล้วก็บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับว่าเราจะใช้สนามหญ้าในการนั่งปิกนิกคุยกันพื้นที่สวนร้านก็เอ่อถ้าดูง่ายๆอันนี้อันนี้ผมว่ามาจากงาน Slow Fest ที่ ที่อโศก นะลูก ก็ก็ คอนเซ็ปต์งาน Slow Fest ก็จะดีเหมือนกัน เอ่อในงานเราก็จะจัดพื้นที่ให้แต่ละร้านประมาณ สามคูณสาม เมตรครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อพื้นที่ว่างๆให้มาตกแต่งเองแล้วก็จะมีการเชิญศิษย์เก่า หลายๆหลายๆที่ มามามาลงก็จะมี food truck มาลงบางส่วน นี้ Summer Street ของจันเก้า
นี่รุ่นพี่
อันนี้อันนี้เอ่อ
โปรดัก
จานครับ สปริงเกิลของพี่เบียร์ของเบียร์ครับแล้วก็จะมีรุ่นพี่อีกสามสี่คนที่มี food truck เข้ามาลง ครับ ซึ่งในส่วนของงานเนี่ยงานวิ่ง ทีมผม ทำได้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนผมทำเกี่ยวกับเสื้อวิ่งผมเป็นนักกีฬาเพื่อนเป็นนักกีฬากันหลายคนก็ก็ brainstorming กันมาจนตอนนี้จะเสร็จแล้วเสื้อเสร็จแล้วแบบเอ่อเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เรายังอยากจะได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมนะเดี๋ยวฝากทางอาจารย์น้อยไว้แล้วว่าถ้าได้โลโก้มาเราก็จะเข้ามาพัฒนาเพิ่มแต่ตอนนี้เรายังขาดในส่วนของ Art Market อืมเราอยากให้ให้ให้น้องๆซึ่งเป็นคนในพื้นที่เนี่ย ช่วยกันดูเรื่อง Art Market
ได้
เฮ้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไงต้องได้ดิ
วันจัดใช่ไหมวันจัด
ได้ มันได้มันมีอยู่แล้ว
วันจัดวันจัด
วันก่อนวันงาน
อ่าใช่วันงานวันก่อนวันงาน
สองปีไม่ยี่สิบเออ
วันก่อนวันงานโอเค
แต่แต่ถ้าตอนเนี้ยไอ้ตัวทีมงานก็ยังจำเป็นที่จะต้องรวบรวมกันแล้วก็ถูกได้รับการสื่อสาร ตลอดเวลา
อารมณ์สตาร์ไหม
นะ
อารมณ์สตาร์ไหมพวกทีมงาน
ก็สตาร์ใช่
ได้ได้
ได้ ก็ดีก็ก็ ก็ผนึกทีมกันมาผมเชื่อว่าเฮดเฮด
ใน
ปีสามปีสองปีหนึ่งก็น่าจะได้สักเกือบหกสิบคนแล้วแหละ นะ
ในในคณะเรามีประมาณหนึ่งพันห้าร้อยคน
ครับสองร้อยคนเอง
จะเอาได้
ไม่รู้นะคะว่าได้
หนึ่งพันห้าร้อยคนนะ
ได้ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเอาจะเอาแบบ
ได้ค่ะอาจารย์ยังไงก็ได้
แบบสามแบบเขาเรียกว่ารุ่นละ
แต่ละชั้นปีอ่ะ
ปีละยี่สิบสามสิบคนได้
อืม
ค่ะ
อืม
ง่ายมากเลย
แบบอยากให้ทุกปี
ใช่
เป็นของเพิ่มของห้าร้อยห้าร้อย